หน่วยที่ 5 การไหลในท่อ 5.1 ชนิดของการไหล สามารถแบ่งพฤติกรรมการไหลของของไหลภายในท่อได้เป็น 3 ลักษณะ คือ 5.1 1 การไหลแบบราบเรียบ laminar flow คือการไหลแบบราบเรียบเป็นการไหลที่อนุภาคของของไหลเคลื่อนที่อย่างเป็นระเบียบขนานกับทิศทางของการไหลคล้ายๆ กับการไหลเป็นชั้นๆ laminar 5.1 2 การไหลแบบปั่นป่วน turbulent flow แบบปั่นป่วนเป็นการไหลที่อนุภาคของของไหลเคลื่อนที่ไม่เป็นระเบียบ 5.1 3 การไหลในช่วงแปรเปลี่ยน transition flow การไหลในช่วงแปรเปลี่ยนเป็นการไหลของของไหลในช่วงที่จะเปลี่ยนจากการไหลแบบราบเรียบไปเป็นการไหลแบบปั่นป่วน 5.2 Reynolds number Reynolds number Reynolds number เป็นอัตราส่วนของแรงเฉื่อย inertia force ต่อแรงของของไหล viscous force ที่ไหลในท่อ ใช้สัญลักษณ์ V คำที่ได้เป็นตัวแปรไร้มิติ ใช้ในกลศาสตร์ของไหล เพื่อบ่งชี้ลักษณะการไหลของของไหลว่าเป็นการไหลแบบเรียบ laminar flow หรือการไหลแบบปั่นป่วน turbulent flow 5.3 การสูญเสียพลังงาน เนื่องจากการไหล การสูญเสียพลังงาน เนื่องจากการไหลของของไหล เกิดจากความต้านทาน ขณะที่ของไหลไหลผ่านท่อสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความยาวท่อและส่วนประกอบต่างๆ ที่ประกอบเข้ากับระบบท่อเช่น ข้อต่อ ของไหลและวาล์วชนิดต่างๆ พลังงานในการไหลผ่านท่อสามารถจำแนกได้เป็น 2 ประเภท ดังนี้ 1 การสูญเสียพลังงานหลัก friction head loss or major loss 2 การสูญเสียพลังงานรอง minor loss 5.4 การวัดอัตราการไหล การวัดอัตราการไหล discharge measurement สามารถวัดได้ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม การวัดโดยทางตรงเป็นการวัดเพื่อหาอัตราการไหลทำได้โดยการหาปริมาตร หรือน้ำหนักของของไหลที่ไหลผ่านภาคตัด 1 1 ในช่วงเวลาที่กำหนด เครื่องมือที่ใช้วัดเรียกว่าเครื่องมือวัดทางกล mechanical instrument เครื่องมือที่ใช้ในการวัดอัตราการไหล 1 การไหลแบบคอคอด Venturimeter มาตรวัดอัตราการไหลแบบคอคอดใช้สำหรับรับการวัดอัตราการไหลในท่อ โดยของไหลจะไหลจากภาคตัดที่ 1 ไปภาคตัดที่ 2 2 การไหลแบบรู orifice meter มาตรวัดอัตราการไหลแบบรู ประกอบด้วยแผ่นเรียบบาง ตรงกลางเจาะรู และการติดตั้งจะวางให้จุดศูนย์กลางของท่อ 3 การไหลแบบหัวฉีด nozzle meter มาตรวัดอัตราการไหลแบบหัวฉีด เป็นท่อที่มีภาคตัดค่อยๆ เล็กลง จะติดตั้งเข้ากับท่อโดยทำหน้าแปลนรองรับ